สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผม เก่ง พรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้นะครับเนาะ ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดลาดปลาเค้านะครับ เนื้อผงปี 2521 นะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่นะครับ ก็พอดีนะครับ พี่ชายนะครับเนาะ เขาเล่นสายนี้นะครับเขาแบ่งปันมาให้นะครับเนาะผมก็เลยนะครับ เอามาทั้ง 3 องค์เลยนะครับเนาะ3สี3เนื้อเลยนะครับเนาะ องค์แรกก็จะเป็นนะครับ เนื้อผงธูปนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ องค์2ก็นะครับ เนื้อผงเกสรนะครับผม องค์3ก็จะเป็นเนื้อ ผงว่านสบู่เลือดนะครับ3 องค์3สีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะนี่นะครับ ก็ก่อนเราจะไปลงกล้องส่องกันนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาฟังนะครับ ประวัติของ พระรุ่นนี้นะครับเนาะคร่าวๆนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ จะได้รู้ที่มาที่ไปนะครับ นะครับ ก็พระปิดตามหาเสน่ห์นะครับ ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ สุดยอดพระปิดตามหาเสน่ห์แห่งเมืองกรุงนะครับ วัดลาดปลาเค้านะครับ วัดเก่านะครับลุ่มคลองบางบัวนะครับ กรุงเทพนะครับ ผม มีอดีตเจ้าวาดนะครับผู้ลือนามนะครับ คือหลวงพ่อน้อยนะครับ ผู้มีวิชาอาคมแก่กล้านะครับ พร้อมด้วย ปฏิปทาและวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเล่าขานมา จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ในคานะครับ สร้างเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกปี 2509 นะครับ ได้นิมนต์หลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับ มาร่วมปลุกเสกนะครับนะพร้อมด้วยเกจิอีกหลายองค์นะเป็นวีพีนะครับ แล้วต่อมานะครับ ผมปี 2521 นะครับ ทางวัดนะครับ ได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนะครับ ซึ่งมีสภาพเสื่อมโทรมนะครับ ตามกาลเวลานะครับ จึงได้สร้างวัตถุมงคลขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยอาจารย์หลอมนะครับเนาะ เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนะครับ ในขณะนั้นยังเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสอยู่นะครับ ผม ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ได้ไปนิมนต์หลวงปู่โต๊ะนะครับ มาปลุกเสกวัตถุมงคลด้วยนะครับ เมื่อหลวงปู่โต๊ะนะครับ ทราบนะครับ เจตนารมณ์นะครับ ของอาจารย์หลอมนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ท่านนะครับเนาะแล้วท่านมองเห็นถึงคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนานะครับ ท่านจึงได้นำพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับ หลังยันพุทโธนะครับนี่นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับเนาะหลังยันพุทโธนะครับ นี่ นะครับ ท่านได้เอามาช่วยในงานด้วยนะครับ ผมก็คือตามประวัตินะท่านเอามาจากวัดท่านเลยนะครับ ผม นะครับ ท่านจึงนะครับให้นำพระปิดตามหาเสน่ห์หลังยันพุทโธนะครับที่ท่านปลุกเสกนะครับไว้นำใส่ลังมานะครับ ให้ทางวัดลาดปลาเค้านะครับประมาณ4ลังนะครับผมเพื่อร่วมบุญในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนะครับ แล้วก็ทางวัดได้จัดงานพิธีพุทธาภิเษกอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะในคราวนั้นด้วยนะครับ โดยมีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเป็นประธานพิธีปลุกเสกนะครับร่วมกับพระคณาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมนะครับรวม9องค์นะครับ ดังนี้นะครับผมนี่คือลายนามนะเพื่อนๆพี่นะครับผม1ก็หลวงปู่โต๊ะนะครับ2หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ3หลวงพ่อพรมวัดขนอนเหนือนะครับนะ4หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับ5หลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชิญนะครับ6หลวงปู่คำมีนะครับวัดถ้ำคูหาสวรรค์7หลวงปู่เหรียญวัดบางละหงนะครับ8หลวงพ่อสายวัดบางรักใหญ่นะครับ9หลวงพ่อเส่งวัดบางนานะครับผมนะครับ ก็ในพิธีพุทธาภิเษกนั้นนะครับเนาะได้นำพระปิดตามหาเสน่ห์หลังยันพุทโธนะครับที่เอามา4หลังนะครับเนาะเข้าร่วมปลุกเสกอีกครั้งด้วยนะครับผมนี่คือประวัตินะเพื่อนๆนะครับ นี่ นะครับ ก็พระปี21นะเพื่อนๆพี่นะครับก็เช่นเคยนะครับเรารู้ประวัติการสร้างนะครับก็มาดูเนื้อหาก่อนนะครับนะพิมพ์นะครับ พิมพ์ว่าเป็นนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับพระราชประเขานะครับเนาะก็ เห็นไหมครับเพื่อนๆพี่นะครับเห็นไหมครับ ธรรมชาติความเก่านะครับไขของนะครับผงธูปนะครับไขของเนื้อผงใบลานนะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับเนาะเดี๋ยวเราลงกล้องส่องอีกทีนะครับเนาะ แล้วก็การสร้างนะครับเส้นนะครับ เส้นสายการในนี้พิมพ์แล้วก็การในเขาเรียกอะไรนะ การพับนะครับของขอบนะครับเนาะเป็นการสร้างพระในยุคนั้นนะครับสังเกตจาก พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะที่วัดประดู่นะครับจะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับดูความเก่าดูอะไรเนาะนะครับ เห็นไหมครับเนาะธรรมชาติความเก่าของปี21นะครับเนาะเห็นไหมครับ การยู้ของขอบนะครับเนาะ นี่นะครับ เส้นสายนะครับแล้วก็การยู้ของขอบเหมือนกันนะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็นะครับ <coughs> ก็ตั้งแต่เล่นพระใหม่ๆนะเพื่อนๆพี่นะ พระหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับเนาะ มีราคาเล่นหามานานแล้วนะครับแต่ยังไม่แรงเท่าสมัยนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับสมัยก่อนก็พอมีราคาเล่นหานะครับ แต่นะครับต่างวัดของหลวงปู่โต๊ะสมัยก่อนนะครับคือ ราคาถูกนะเพื่อนๆพี่นะครับสมัยนู้นนะครับก็จะเป็น หลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะครับเนาะสมัยก่อนถูกนะครับแล้วดูเพื่อนๆพี่ดูสมัยนี้นะครับ วัดถ้ำสิงโตทองแพงนะเพื่อนๆพี่นะครับ เล่นหานะครับเนาะ องค์นี้ก็จะเป็นนะครับหลวงปู่โต๊ะต่างวัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่น่าใช้นะเพื่อนพี่ๆนะครับดูนะครับนะ ดูธรรมชาติความเก่าของปี21นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เส้นสายนะครับผมแล้วก็ธรรมชาตินะครับ ความคมชัดของอักขระเลขยันต์นะครับ แล้วก็เห็นไหมครับเนาะมืออะไรนะผิวนะครับเนาะ พิมพ์เพิ่มเขาชัดนะครับ นี่ นะครับเห็นไหมครับ ครับไขความเก่าของพระปี21นะครับผม กะทีผมนะครับพาส่องพระผมจะเล่าประวัติพระให้ฟังก็เพราะเหตุนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับประวัติการสร้างนะครับ สร้างปีนั้นปีนี้นะครับสมมุติสร้างปี50แต่เนื้อหาเขา ไม่ถึงอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับมันก็ไปไม่ได้นะครับนะครับ มันก็แค่นั้นเองนะเพื่อนๆพี่นะครับ เห็นไหมครับนะธรรมชาติความเก่านะครับเนาะ คาบไขนะครับต่างๆของพระเก่านะปี21นะครับก็ประมาณ40ปีนะครับเนาะก็พอมีธรรมชาติความเก่านะครับเนาะนะครับถึงไม่จัดมากก็นะครับก็ต้องมีนะครับเห็นไหมครับ การสร้างนะครับการพับของขอบนะเป็นพี่นะครับการลูดปึ๊ดนะครับ นี่นะครับ นะครับเนาะนี่ นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับมีธรรมชาติความเก่าทุกองค์นะเพื่อนพี่ดูนะครับดูตรงแขนนะครับ พระนะครับเนาะพระแท้นะครับดูไม่ยากนะเพื่อนพี่นะครับดูไม่ยากนะครับ ดูไม่ยากนะครับเนาะไอ้ที่มาดูยากๆนั้นส่วนมากจะนะครับ จะ น่ากลัวนะครับผมนะครับไอ้ที่ดูยากๆนะครับนี่ ดูยังไงอะไรอย่างนี้นะครับนะ พระแท้เขาจะมีมนต์เสน่ห์นะครับเนาะ นะครับเขาจะมีมนต์เสน่ห์ของเขานะเพื่อนพี่นะครับเขาจะดูเนี่ยครับเนาะ จะดูน่ารักอะนะครับจะดูแบบ เพื่อนๆพี่จับขึ้นมาส่องแล้วเหมือนเขา มีพลังงานบางอย่างนะครับเนาะมันทำให้เราแบบอยากส่องอยากดูนะครับมันประมาณเป็นประมาณนั้นนะ ครับ นี่ นะครับ เห็นไหมครับนี่ เส้นสายตรงขอบนะครับเนาะการสร้างมันเป็นการสร้างนะคุณผู้ชมนะครับเนาะ แล้วก็การปิ้นนะครับการปิ้นของ ขอบนะเพื่อนๆพี่ อากาศเป็นเปลี่ยนนะเพื่อนๆพี่นะครับรู้สึกขัดจมูก <laughs> นะครับ นี่นะครับ นี่ครับเนาะความเก่าอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับความเก่านะครับเนาะพระนะครับดูประวัติการสร้างนะครับดูพิมพ์นะครับดูพิมพ์ก็ว่าเป็นดูของ หลวงพ่ออะไรเป็นวัดไหนนะครับแล้วก็ดูเนื้อหานะครับนะครับมันก็แทบจะจบแล้วนะครับผมนะ ก็ นะครับธรรมชาติความเก่านะครับผมมองนะครับการเล่นพระของผมนะผมมองว่าสำคัญนะครับ พระนะเพื่อนพี่ปี21ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพิมพ์ปุ๊บเนื้อหาเพื่อนพี่ดู2ปี21นะครับเนื้อหาเขาไปได้นะครับก็คือเขา แทบจะจบแล้วนะครับเนาะนี่นะครับ ก็ แถมนิดนึงนะเพื่อนๆพี่นะครับพูดคุยกันนะครับก็สมมุติละกันนะเพื่อนๆพี่นะสมมุติละกันนะครับ หลวงพระหลวงพ่อป่าแล้วกันสมมุตินะองค์นี้นะครับนะประวัติการสร้างปี2470นะครับ2460 2470ใช่ไหมครับ นะครับ เนี่ย ดูนะเพื่อนๆพี่นะครับ เห็นไหมครับ2470นะเพื่อนๆพี่นะครับเนื้อหาธรรมชาติเขาไปไม่ได้มันจะไปดูอะไรอะนะครับสมมุตินะครับสมมุตินะพระแท้มีตรงนี้แล้วกันนะ ขาไก่มีสองขานะครับถ้ามีตรงนี้ตำหนิจะมีตรงนี้นะครับต้องมีเส้นตรงนี้นะครับสมมุติว่าองค์นี้มีนะครับสมมุติว่าองค์นี้มี เฮ้ยมันมีตำหนิตรงนี้นะมันต้องแท้นะครับมันมีขาสองข้างนะครับมันต้องแท้นะครับมันไปไม่ได้อะนะครับต่อให้มีตำหนิตรงสักทั้ง10อย่างนะครับขาสองข้างตาปนๆตรงนี้ เส้นยันเลขชัดมีเส้นในขีดในหูนะครับ มีตำหนิครบทุกอย่างมันก็ไปไม่ได้นะครับ มันก็ไปไม่ได้นะครับนะเพราะเนื้อหาของไปไม่ได้อะนะครับเห็นไหมครับ ผงอุดก็ใหม่ใช่ไหมครับ นะครับแต่ถ้า มีบ้างไม่มีบ้างอาจจะแบบเพราะการสร้างพระสมัยก่อนเขากดมือนะครับ กดไม่ลึกก็ไม่ชัดนะครับแต่เนื้อหาเขาถึงสมมุตินะครับเนื้อหาเขาถึงนะครับ โอกาสแท้มันมีนะเพื่อนๆในพี่นะครับอย่างนั้นโอกาสแท้มีนะครับแต่ถ้ามีตำหนิครบทุกอย่างนะครับตำหนิครบทุกอย่างแต่เนื้อหามันไปไม่ได้คือมันไปไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าเนื้อหาเขาเก่านะครับแต่เก่าจริงนะเพื่อนๆพี่ต้องเก่าจริงนะครับไม่ใช่เก่าแบบ เพื่อนๆพี่ดูขัดตาไม่ใช่นะถ้าเก่าจริงแต่อาจจะไม่มีตำหนินะครับมันอาจจะเป็นไปได้ที่ กดนะครับ กดเบาแล้วมันไม่ติดนะครับหรือไม่ก็ ด้านหลังมีรอยปาดนะครับบางคนก็ ปาดแล้วเขาอาจจะมือมากดอีกทีมันอาจจะไม่มีรอยปาดมันก็เป็นไปได้นะครับผมแล้วก็ บางอย่างนะสมมุติ ตาต้องปูดนะครับเนาะสมมุตินะครับเนาะ ตาต้องปูดกดไปกดมาดินที่อยู่เนี้ยนะครับมันไปติดอยู่ในบล็อกตานะครับเนาะมันค้างอยู่ในบล็อกตานะ กดมาแล้วมันไม่มีตาอย่างเงี้ย แต่เนื้อหามันได้มันก็มีโอกาสแท้นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ แต่ทางที่ดีมันไปด้วยกันมันก็จะดีกว่านะมันทำให้เป็นพระดูง่ายนะครับแต่ถ้ามันไม่มีนะครับเนาะแต่ถ้าเราดูเนื้อหานะครับเราดูเนื้อหาประกอบนะครับ มันก็มีสิทธิ์จะได้พระแท้นะเพื่อนๆพี่นะครับ เห็นไหมครับเนาะอย่างนี้2470นะครับเนาะพิมพ์ใช่ตำหนิใช่อะไรใช่มันก็ ไปไม่ได้นะครับผม นะครับตำหนิ เส้นพิมพ์ต่างๆพิมพ์ตำหนิอะไรเนี่ยมัน ทำเกได้นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เขามาบอกเพื่อนๆพี่ๆในข้อมูลต่างๆนะครับในหลายช่องทางเขาบอกตำหนิว่าตรงนั้นตรงนี้แท้นะครับ มันไม่ใช่ว่าเราจะมาดูได้อย่างเดียวแหละครับคนทำพระเก๊มันก็ดูได้นะครับมันก็มีเน็ตนะครับมันก็มีโทรศัพท์ มันก็หาข้อมูลได้เหมือนกันนะครับแล้วตอนนี้ มันเป็นงานของเขานะเพื่อนๆพี่ๆนะครับการทำพระเก๊นะมันเป็นงานของเขานะครับนะ เรารู้เขาก็รู้นะครับแต่นะครับ ธรรมชาติความเก่ามัน ทำไม่ได้นะครับนะ มันทำไม่ได้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆดูเป็นนะครับดินมันก็จะมีไขดินมีนวลดินนะครับนะ มันจะมีความเก่าของดินนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับโลหะมันก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไอ้ ว่านนะครับเนาะพวกว่านพวกสายหลวงปู่ทวดนะมันก็จะมี ธรรมชาติของเขาเหมือนกันนะครับนะถ้าเราดูเป็นนะเพื่อนๆพี่นะครับ ประมาณนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับก็ แถมนิดนึงนะครับพูดคุยกันนะครับเนาะแบ่งปันประสบการณ์การเล่นผ้าดูผ้าละกันนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่เขา มารับชมด้วยกันนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับช่อง ให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ